ไม่น่าเชื่อผมต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายๆอะไรแบบนี้ ผมอยู่ห้อง 41 ห้อง 42 ไม่รู้เขาย้ายหนี ไปไหน นี่ห้อง 42 แต่ห้อง 43 นี่ก็ ตายกลายเป็นศพ พอดีผมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นมากผมก็เลย เข้ามาดู นี่เขาตายแล้วว่าเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจก็เอาศพไปแล้วตอนนี้กลิ่นเหม็นเลือด เหม็น เนี่ยห้องของ ผู้ตายก็ ใกล้กับห้องของผม ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคหัวใจหรือว่าตายด้วยเพราะเหตุการณ์อะไรแต่กลิ่น แรงรุนแรงมากจนถึงห้องผมห้องผมอยู่ตรงนู้นเลย ลม จากตรงนู้นนะ พัดมา ตรงนี้ก็ ผมเคย บำเพ็ญเพียรภาวนาจิต อยู่ในป่าช้าอยู่แล้วผมก็เลยไม่กลัว กับวิญญาณผี เพราะผมไม่ได้ทำร้ายผีผมไม่ได้ทำร้ายคนด้วยกันเองผมก็เลยต้องมาไลฟ์สด นี่ห้องของคนตาย คนที่เสียชีวิตนะ คนใต้กับคนตายมันคนละเรื่องนะครับผม ร่างของเขาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจไปแล้ววันนี้ผมยกมือบอกกับทุกคนว่ามีคนเสียชีวิตมีคนตายมีคนตายไม่มีใครเชื่อผมท้ายสุดผมต้องเดินกว่าจะไปถึงที่ สถานีตำรวจหาดใหญ่รู้ไหม เท้าผมก็เจ็บ เนี่ย ศพเขาเอาไปแล้ว แต่ตอนนี้กลิ่น ยังเหม็นอยู่เลย นี่ครับคือห้องของคนตายเดี๋ยวผมจะ ไปบอกให้ เจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่ว่าเป็นเจ้าของที่นี่เขาเอาเก็บ ขวดห้องนี้ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครกล้ามาเช่ามานอนอยู่ที่นี่ไหมตอนนี้ชั้นบนนี้ มีผมคนเดียวครับที่ว่ายังนอนอยู่ยัง ดูแลอยู่ ว่าตามจริงเมื่อวันก่อนผมได้กลิ่นเหม็นแบบ ผมก็ ช่วงแรกก็ว่าหนูตายหรือเปล่าแต่ พอวันนี้ตอนเช้าผมตื่นผมว่าผมจะไป เปิดหมวกนะ กลิ่นแรงผมก็เลย ตัดสินใจมา ผลัก เพราะว่าผมเห็นห้องนี้แง้มๆอยู่แบบนี้อยู่ผมก็เลย เรียกก่อนว่าเอ้ยมีใครอยู่ไหม หลังจากนั้นผมก็เลยผลัก แบบนี้เอ้า แล้วทำไมเงียบอย่างผมก็เลยดูแปลกๆผมเดินเข้าไปผมเห็นตรงห้องน้ำนั้น มีคนนอนเสียชีวิตอยู่เอ้า มันไม่ใช่หนูแล้ว คน ตายไม่ใช่คนใต้นะคนตาย เจ้าหน้าที่เขาก็มาเก็บศพไปเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ ชั้นนี้ มีผมอยู่คนเดียว เอ้า แล้วผมก็ยังเกิดเรื่องเหตุการณ์ประหลาดใจอยู่เมื่อ5 คืนก่อน เหมือนก็มีคนเคาะประตูผมก็เฉยๆด้วยแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็ มี ใครที่ว่า ทำลายกุญแจ แล้วก็มีคนนอนอยู่แต่ผม ตอนนี้ผมก็จะ ทำการ สืบสาวเราเรื่องอยู่ คนที่เสียชีวิตนี้ผม รู้จักกับเขาได้ ไม่นาน แต่ผมก็ กับเขาก็ผมก็ ต่างฝ่ายต่างอยู่ นะตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนเลยในของตึกนี้ในห้องของ ผู้วายชน ตอนนี้นะครับนี่คือห้องของผู้ วายชน นี่เขาเสียชีวิตในห้องน้ำนี้ ตอนนี้กินเลือดเหม็น น้ำหนองอะไรเขา ตายอยู่นี่ ผมยังงงอยู่ อะไร นี่ห้องของเขา ตรงนี้เขาก็ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ห้องที่ผมอยู่คือห้องนั้น ตอนนี้กลิ่นผมเดินมาตรงนี้นะ ลมเข้าในห้องนั้นแล้วก็กลิ่นน้ำหนองกลิ่นเลือดของผู้ตาย ไม่รู้ตายกี่วันแต่น่าจะตายมากกว่า5 วัน แล้วมั้ง นอน ผมเจอศพ แล้วผมก็เรียก คนว่ามีคนตายมีคนไม่ช่วยผมก็เลยตัดสินใจ เดินลงจากที่นี่ ดูเท้าผมดิ อะไร ผมก็ เป่าขลุ่ยผมก็ศิลปินผมก็หาเงินบางวันก็ได้100 บาท200 บาท300 บาทบางที่ไม่ได้สักบาทผม คนอื่นเขาก็ให้ข้าว ให้ผมได้กิน แต่ผมต้องมาเจอเรื่องเหี้ยๆเรื่อง โศกเศร้าอะไรอีก ดู ห้องนี้ ไม่รู้เขาย้ายออก ตอนไหน แต่ห้อง นี้ เสียชีวิตไป แล้ว ตอนนี้ผมเดินมาหน้าห้องนี้ครับ กลิ่นเหม็นแบบสุดๆเลย เหม็นนะนี่ก็ ผมก็ไม่รู้นะในการเสียชีวิตของเขา โดนคนลอบฆ่าหรือว่า ไตวายหรือว่าเป็นโรค หัวใจหรือว่าเป็นอะไรนะ แต่ผมเห็น ใน ห้องนี้เพราะว่าผมได้กลิ่นมาจากห้องนี้แหละ ผมเห็นประตูแง้มอยู่ผมก็เลยผลักเข้าไป แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเห็นเขานอนตาย อยู่ นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ มูลนิธิเขาเก็บศพไปแล้ว เจ้าหน้าที่เขาเพิ่งจะอนุญาตให้ผมขึ้น มาบนห้อง ขึ้นบนห้อง ก็ นี่ห้องเท่าไหร่ ห้อง42ห้องนั้นห้อง43ผมอยู่ห้อง41นี่ห้องนี้ ผมอยู่นี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าห้องนี้ก่อนที่ผมจะมาอยู่ตรงนี้มีคน เสียชีวิตใน ตรงนี้ หรือเปล่าผมมี เรื่องราวที่ สงสัยหลายเรื่องอยู่ มันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นกับผมหลายเรื่องอยู่ ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ให้พวกคุณได้ ฟัง นี่ห้องผมเอง มันอยู่ห้อง